สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมโฉมเจ้าตัว Yaris รุ่น Smart นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัว Smart นะคะ คันนี้ราคาจัดจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 626,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ หรือเรียกกันว่าเป็นสี Cement Grey นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้ด้านหน้าสวยขนาดไหนนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ เป็นโลโก้เป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ LED นะคะ เวลาสตาร์ทรถไฟก็จะติดนะคะ ตัวนี้กลางวันไฟก็จะติดเช่นกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะว่า Yaris รุ่น Smart คันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 15 นะคะ ตัวนี้เป็นดำปัดเงานะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้านข้างนะคะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้กันสาดติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ กันสาดเป็นกันสาดศูนย์นะคะ ตัวนี้แล้วก็มือเปิดขนาดใหญ่นะคะ เปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะว่าคันนี้ด้านท้าย จะสวยหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของเขานะมีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ เปิดง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายของเขานะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็เปิดได้เลยนะคะ ด้านท้ายกว้าง ขนาดใหญ่บรรจุสัมภาระได้นะคะ ได้เยอะเลยตัวนี้แล้วก็มีแผงกั้นสัมภาระด้านหลัง ป้องกันเวลา เราใส่ของมีค่าไว้ด้านหลังนะคะ จะทำให้คนนอกรถไม่เห็นของมีค่าด้านในนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้คำว่ายาริสนะคะ ตัวนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะว่า Yaris Smart เครื่องยนต์ 1.2 คันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะ ตัวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ตัวนี้มาดูกันเลยค่ะ ด้านในของเขานะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเบาะหนังเดินได้ด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ตัวนี้ภายในก็มาพร้อมกับหน้าจอปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้หน้าจอของเขานะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้เบาะของเขาก็สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันเลยต่อนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางมากเลยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสำหรับเดือนนี้เป็นโปรโมชั่น ต้อนรับตรุษจีนต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ เรามีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยต่ำให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตัวนี้มีดอกเบี้ยต่ำสุด 0.10% กันไปเลยนะคะ ตัวนี้ดาวน์ 25 ผ่อน 48 เดือน หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบดาวน์ต่ำก็ได้นะคะ ใช้เงินหลักหมื่นก็ออกรถได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ แล้วมาดูกันว่าหน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถรุ่นไหนของ Toyota นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ